สวัสดีค่ะ พบกับปิ๊กกี้มิซูที่ปรึกษาการขายของสุทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปิ๊กจะมารีวิว Xpander นะคะปี สองพันยี่สิบสอง เช่นเดิมค่ะ เรามาดูกันว่ารถคันนี้นะคะปิ๊กมีติดตั้งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้าง แต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะคะ ช่วยกันฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ปิ๊กด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ Xpander นะคะปี สองพันยี่สิบสอง ของเรานะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สีเทาดำนะคะจะไม่เพิ่มค่าสีนะคะ แต่ถ้าเป็นสีขาวนะคะ เพิ่มกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนห้าพัน บาทนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูกันนะคะว่าปิ๊กมีติดตั้งอุปกรณ์แต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างใช่ไหมคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นตัวหนังสือ Xpander นะคะ เราติดตั้งให้กับคุณลูกค้านะคะ แต่ว่าจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัดกับสีตัวรถนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกตัวหนังสือด้านหน้าได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนตัวไฟนะคะตัว T-shape นะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟเดิมนะคะ แต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี ให้กับคุณลูกค้านะคะ ก็คือทำให้แสงสว่างเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ส่วนด้านล่างนะคะ เราติดตั้งสเกิร์ตนะคะ เป็นชุดแต่งของ Nexter มาให้นะคะ สเกิร์ตนะคะ รุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่าอุ้ยสเกิร์ตตัวใหม่ล่าสุดเท่แล้วก็ดูดีมีสไตล์บ้างนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกขีดแดงตรงนี้นะคะ เป็นสีขาวได้นะคะ สามารถแจ้งมาได้เลยค่ะ แล้วก็ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นไฟ daylight ที่มากับตัวสเกิร์ตมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนด้านข้างของรถกันดีกว่าค่ะ ในส่วนของด้านข้างรถนะคะ ก็คือฟิล์มเซรามิกนะคะ เราติดตั้งฟิล์มเซรามิกให้กับคุณลูกค้านะคะ ป้องกันความร้อนแสง ยู วี ได้ดีเลยนะคะ แล้วก็ติดตั้งเพิ่มก็คือกันสาดมาให้พร้อมเลยนะคะ ทั้งหมด สี่ บานเลยนะคะอ่าแล้วก็ตัวนี้ค่ะเบ้ารองมือที่เปิดประตูนะคะ จะเป็นลาย Kevlar ลายปีกนกนะคะ จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นคำว่า Xpander นะคะทำให้เพิ่มความมิติตัวรถเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็กันรอยขีดข่วนของเล็บหรือว่าเราเวลาเราใส่แหวนนะคะ ก็ช่วยป้องกันรอยได้ดีเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนด้านข้างของสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตค่ะเช่นเคยก็เป็นตัว Nexter มาให้นะคะ แล้วก็จะมีขีดสีแดงตัดดำนะคะ ด้านล่างกับด้านบนนะคะ ตัวนี้สเกิร์ตด้านข้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนด้านท้ายของตัวรถกันดีกว่าค่ะ ส่วนด้านท้ายของตัวรถนะคะ ก็เช่นเคยค่ะ ก็เป็นชุดแต่งสเกิร์ตมาให้นะคะ ก็เป็นคำว่า Nexter Auto Sport มาให้นะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นชุดแต่งปลายท่อคู่นะคะอ่าแล้วก็ส่วนในตัวฝาท้ายเราติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้ากับคุณลูกค้าด้วยนะคะ อ่า อันนี้ฝาท้ายไฟฟ้าของเรานะคะ เราติดตั้งให้ด้วย แล้วก็มีระบบ kick sensor มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนด้านในนะคะ เราแถมเป็นถาดท้ายให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ ส่วนด้านท้ายของตัวรถนะคะ เราติดตั้งเซ็นเซอร์ สอง จุดให้ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนภายในของตัวรถกันดีกว่าค่ะ ในส่วนภายในนะคะก็ติดตั้งก็คือติดตั้งอุปกรณ์กล้องบันทึกหน้าให้กับคุณลูกค้าอยู่แล้วนะคะ แล้วส่วนจอกลางนะคะ ตัวนี้เป็นจอเดิมนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะคะนี้ก็สามารถใช้งานได้เลย Bluetooth ก็ได้นะคะ ในส่วนตัวนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ระบบเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ ซี วี ที มาให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะคะค่ะ แล้วก็ในส่วนตรงกลางนะคะ เราก็ติดตั้งจอกลางให้กับคุณลูกค้ามาแล้วนะคะ ขนาด สิบสอง นิ้วไปเลยนะคะ เราแถมให้ฟรีๆไปเลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะสอบถามโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นก็คือดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวดนะคะ คุณลูกค้าสามารถทักเข้ามาได้ที่เพจของปิ๊กเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับรีวิว Xpander นะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะได้ไปเสนอราคานะคะ แล้วก็โปรโมชั่นนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดไลน์ นะคะ M I T S U ยี่สิบสี่ H R หรือเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หก สี่ หนึ่ง แปด สอง สี่ นะคะ หรือคุณลูกค้านะคะท่านใดที่อยากจะออกรถหรือมาดูรถนะคะ สามารถมาดูได้กันที่โชว์รูมมิตซูสุนทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.